สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราสิพาเฮ็ดต้มข่าไก่เนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีก้อนเลือดนะคะเนาะ เนื้อไก่นะคะทุกคน อ่าหอมแดงซอยเนาะค่ะเนาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกสดเนาะค่ะเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปีนะคะกะทิค่ะ เครื่องปรุงก็ง่ายๆนะคะชูรสเกลือรสดีนะคะ ไปเฮ็ดนำกันเลยจ้า ตั้งกะทิกันจ้าทุกคนให้มันเดือดก่อนนะยายดาวยังจะเติมน้ำค่ะเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ รากผักชีพริกสดหอมแดง มะขามเปียก เดือดแล้วจ้ะทุกคน ใส่น้ำลงไป พี่น้องเนาะ สูตรมั่วๆทุกคนอยากกินเนาะก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเติมน้ำแล้วถ้ามันเดือดเดี๋ยวจังสิใส่เครื่องลงเนาะทุกคนเนาะ นี่ล่ะค่ะมาลองเฮ็ดนำกันพี่น้อง มักแบบใดก็เฮ็ดจั่งซั้นเนาะทุกคนเนาะอยากกินอยากกิน น้ำเดือดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะใส่ เครื่องปรุงนะคะที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ นี่แหละ ลองทำลองทำนะคะทุกคนอยากกินเนาะว่ามันจะเป็น เหมือนที่เราคิดไหมนะคะทุกคนเนาะยายดาวก็ใส่ลงไปละเครื่องนะคะ มาลองทำไปด้วยกันนะคะทุกคนมือใหม่นะคะเนาะ เนี่ยค่ะมีมะขาม เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนเนาะโอ้ยยายดาวเอาหอมแดงใส่ก่อนลืมลืม เครื่องเน้นๆนะคะ หอมแดง ค่ะ มะขามเปียกไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ เนื้อไก่นะคะทุกคนนี่ใส่ลงไปเลย โอ้ค่อยๆล้นมั้งเนี่ยทุกคนล้นกระทะหรือเปล่า เน้นนะคะ เน้นๆเนาะ ทำทานเองทุกคน เครื่องเน้นๆนะคะ นี่เนาะ ทุกคนก็มาลองทำกับยายดาวดูเนาะ นี่แหละค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะที่ยายดาวทำ ไม่ได้เปิดอะไรดูนะคะ คิดภาพหน้าตามันออกมาแล้วยายดาวก็ซื้ออุปกรณ์มาเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่ เดี๋ยวมันเดือดก่อนนะ ยายดาวก็จะเติมก้อนเลือดนะคะ นี่แหละทุกคนค่ะ มาทำไปด้วยกัน ต้มข่าไก่เนาะทุกคนเนาะ เราก็จะใส่ก้อนเลือดเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เอาลืมเปิด นี่นะคะ ทุกคนยายดาวก็จะใส่ก้อนเลือดลงไปเลยค่ะ โอ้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  ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะทุกคนเนาะ แต่ยายดาวคิดว่ามันน่าจะอร่อยถ้าใส่ไปแล้ว ลูกชายยายดาวเห็นยังยังไม่ทันได้ทำเลยนะเขาบอกว่ามีก้อนเลือดด้วยเหรอแม่ นี่แหละค่ะทุกคนก็เคี่ยวไปเนาะ เดี๋ยวเห็ดยายดาวจะใส่ทีหลังนะคะ สีสันก็ เออเห็นน้ำมันแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวต้องรอชิมก่อน นะคะ เคี่ยวไว้ก่อนทุกคนทีนี้ ลองลองนะคะ มาลองทำกับยายดาวค่ะ ยายดาวลืมเติมเกลือทุกคน เดี๋ยวยายดาวจะใส่เกลือไปก่อนเนาะ ใส่เกลือไปก่อนค่ะทุกคนค่ะ เติมเกลือไปนะคะ แล้วก็จะใส่ผงปรุงรสเนาะ รสดีนะคะ เติมเกลือเติมรสดี เดี๋ยวก็ใส่ชูรสไปหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะ น้ำตาลเดี๋ยวยายดาวต้องลองชิมดูก่อนเนาะทุกคนว่ามันรสชาติจะยังไง เดี๋ยวค่อยจะเติมน้ำตาล เดี๋ยวยายดาวจะใส่เห็ดก่อนนะทุกคน เห็ดนางฟ้าค่ะ หรือเห็ดเรามีเห็ดอะไรก็ใส่ไปเนาะทุกคนเนาะ เอาทำกินง่ายๆนะคะ เอาที่มันมีในตู้เย็นเราเนาะทุกคน ลองเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้องยายดาวก็เฮ็ดเทื่อแรกยายดาวคิดอยากแม้ว่า อยากกินเห็ดกินผักหลายๆอย่างรวมกันเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวยายดาวจะใส่กะหล่ำที่หลังเนาะทุกคนเนาะ เครื่องเน้นๆน้ำน้อยๆนะคะ ใส่เห็ดลงไปก่อนจ้ะ อร่อยนะทุกคนยายดาวเติมน้ำตาลไปเนาะ ตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่กะหล่ำลงไปเลยค่ะ จะได้กินผัก ผักยุบยุบยุบรสชาติใช้ได้เลยทุกคนอร่อยนะคะ บ่แม่นย่องเจ้าของเด้พี่น้องแซ่บอยู่ค่ะมันจะกลมกล่อมพอดีเดี๋ยวเราตัดน้ำตาลไปหน่อยนึงเนาะ มันจะเปรี้ยวแล้วก็มีมันนิดๆนะคะเนาะ กลมกล่อมกลมกล่อม นี่แหละผักรวมพี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะ แซ่บอยู่จ้ะ กลมกล่อม ปรุงตามใจชอบนะคะทุกคนค่ะเนาะ มักแบบใดก็ปรุงแบบนั้นเด้อพี่น้องเฮ็ดอันที่เฮากินโอ้ยถูกใจยายดาวหลายจ้ามื้อนี้เนาะแซ่บ เฮ็ดเต็มกระทะพอดีเพราะว่าบ้านยายดาวอยู่หลายคนเนาะค่ะเนาะ ทำกินง่ายๆนะคะทุกคนได้เต็มกระทะเลย บ่เผ็ดเฮาก็เติมพริกไปอีกจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ โรยพริกลงไปอีกนะคะใกล้จะได้ที่แล้วเดี๋ยวยายดาวไปตัดต้นหอมผักชีฝรั่งกันนะคะบัดนี้ ได้ที่แล้วเนาะทุกคนเนาะ กลมกล่อมนะคะ เมนูนี้ไม่เผ็ดมากนะคะทำแบบพอดีเนาะทุกคนเนาะยายดาวก็สิใส่เนี่ยค่ะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ ผักชีฝรั่งต้นหอมนะคะใส่ลงไปค่ะ ทุกคนใส่ลงไปแล้วยายดาวก็ปิดแก๊สนะคะทุกคนทีนี้ นี่แหละค่ะ หน้าตานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานด้วยกันเนาะตักใส่ชามด้วยกันค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะทุกคนเนาะ มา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  อืม เรียบร้อยนะคะทุกคน ก็จะมีสีสันของผักชีฝรั่งนะคะเนาะ นี่แหละค่ะลองทำทานดูค่ะทำง่ายๆยายดาวยังทำได้เลยทุกคนก็ทำได้นะคะมาลองทำด้วยกันเนาะ นี่แหละค่ะต้มข่าไก่สูตรยายดาวทุกคน ไม่ได้เปิดดูเลยนะคะทุกคนคิดว่ามันมีอันนู้นอันนี้ยายดาวก็จับกันผสมผสานเนาะ ปรุงออกมาก็เอออร่อยค่ะ ตักใส่ชามก่อนนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนต้มข่ายายดาวเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ มาเด้อจ้ะพี่น้องกินนำกันนี่แหละค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ทำกินง่ายๆนะคะมาค่ะมา เต็มกระทะเลยเนาะทุกคนเนาะมาเด้อจ้ากินนำกันข้าวสวยห่อนๆทุกคนจ้า นี่แหละค่ะ จ้ามาคลิปนี้ยายดาวกะสิไว้ซ้ำนี้สักก่อนเนาะค่ะเนาะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายดาวนำแน่เด้อลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จ้าเมนูนี้พี่น้องก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องคะเนาะเป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายๆค่ะ เออยายดาวเฮ็ดเทื่อแรกยายดาวก็ว่าเออมันแซ่บพี่น้องบ่ได้ย่อเจ้าของเด้ ปรุงตามใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยนะคะ เติมน้ำตาลนิดนึงนะคะทุกคนตัดน้ำตาลพี่น้องเพื่อที่ความอร่อยเนาะ นี่คือกันค่ะอยู่ไก่ก็มากินนำกันเด้อพี่น้องเอาถ้วยใดเนาะ ในหม้อยังเหลืออีกพี่น้องมามาจ้ามากินนำกันค่ะ นั่นละปรุงตามใจชอบนะคะ คนเฮามักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะมักแบบใดก็เติมแบบนั้น มือใหม่ทำก็อร่อยนะคะ ทุกคน